ถนนเพลินจิตติดกับเซ็นทรัลชิดลม ถ้าเราผ่านเราจะพบว่าตอนนี้มีตึกใหญ่สีทองอร่าม ดูน่าสนใจ แล้วเราก็พบว่านี่คือ The Dior Gold House ซึ่ง The Dior Gold House เนี่ยเป็น concept store ของ Dior จะจัดตั้งชั่วคราวเพื่อแสดงตัวตนของความเป็น Dior ผู้นำแฟชั่น การออกแบบ การตัดเย็บและอาหาร เพราะมีการรวม Dior Cafe ไว้ด้วย หมอต้องขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่รัก คือพี่เนกน้องจิ๋วและน้องจิ๊บ รวมทั้งน้องวินที่เป็นสไตลิสต์ที่ได้เชิญชวน เพื่อไปชม The Dior Gold House แห่งนี้ ด้วยความที่ The Dior Gold House มีความน่าสนใจตรงที่รวบรวมศิลปะจากศิลปินไทยไว้ อย่างน่าทึ่งและน่าสนใจ ในตัวตึกหนึ่งชั้นนี้ที่หลังคาจะมีช่องแสงเป็นรูปดวงดาว เรียกว่า Lucky Star เป็นความหมายที่สำคัญของคริสเตียนดิออร์ ความที่เมอร์ซิเออร์คริสเตียนดิออร์รักและหลงไหลในงานศิลปะเป็นอย่างมาก จึงได้เลือกศิลปินไทย 9 ท่านที่มีความโดดเด่นในการจักสานงาน craftsmanship ที่แสดงตัวตนของความเป็นประเทศไทย มาสร้างผลงานเพื่อแสดงภายใน The Dior Gold House แห่งนี้ เช่น ผลงานของคุณสรานเย็นบัญญา ซึ่งสร้างรถตุ๊กๆ อันเป็นผลงานแทนความเป็นไทยที่แท้ทรู ผลงานของคุณวิชุลดาปันธนุวงศ์ซึ่งแสดงพลังสร้างตัวยูนิคอร์นและสิงโตจาก waste ในผลงานชื่อ Unleash Nature เป็นการแสดง Sustainability และความคิดที่ไม่เหลือสิ่งใดไว้ของ Dior นะคะ ถ้าเรารู้จักความคลาสสิกของกระเป๋า Dior เราจะรู้จัก Lady Dior ซึ่ง Lady Dior เนี่ยเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีขนาดหลายขนาดด้วยกัน แต่ที่สำคัญคือการนำวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาใช้ประดิษฐ์เป็นกระเป๋า Lady Dior ซึ่งในที่นี้ความน่าตื่นตาตื่นใจอยู่ที่ Mala Artwork โดยคุณสวินสายมาที่ชื่อว่าวาสนา เป็นการแปลผลงานกระเป๋า Lady Dior ที่แสนโด่งดัง โดยนำเครื่องจักสานมาแสดงความเป็นไทยอย่างน่าภาคภูมิใจที่สุด หมอชอบผนังนี้มาก เขาจะจักสานเป็นรูปพวงมาลัย เป็นรูปดอกไม้ และนำมาประกอบเป็นกระเป๋า Lady Dior เชื่อว่าไม่มีที่ไหนในโลกค่ะ คุณบุญเสริมเปรมธาดา ตีความประเทศไทยกับประวัติศาสตร์ยาวนานของสัตว์คือช้างได้นำ Walk of Elephant หรือรอยเท้าช้างมาส่งพลังความเป็นไทยให้ทั่วโลกรู้ใน House of Dior ค่ะ คุณกรกฎอารมณ์ดี ดูจะเป็นคนที่สร้างผลงานให้พวกเราได้ชื่นใจอีกท่านหนึ่ง เพราะว่าจาแดงเดอดิออร์หรือสวนของดิออร์ได้ถูกเนรมิตขึ้นมาโดยการ craft ด้วยการขดไม้ให้เป็นภาพของสวนดิออร์ล้อมรอบบริเวณของดิออร์คาเฟ่คุณกรกฎเป็นชาวบ้านแหลมเพชรบุรี และเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่สร้างชื่อในการจักสานไประดับโลก น่าภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่หมอชอบมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเก้าอี้สีม่วงเข้ม ลุกดูเป็นอวกาศมากนั่งสบาย ชื่อเนวาน่าเดอโอโร ซึ่งเก้าอี้นี้เนี่ยใช้เทคนิค Mirror Mosaic โดยศิลปินไทยค่ะ ชื่อคุณเอกราชวงศ์ชาริ อันนี้ชอบมากเพราะว่าดูทันสมัย โดดออกมาจากอย่างอื่นที่ดูเป็น craftsmanship จะเห็นว่าการรวมตัวกันอย่างละเมียดละไมของไทยกับฝรั่งเศสเกิดขึ้นที่นี่ ตามความต้องการของเมอร์ซิเออร์ดิออร์ ต้นกำเนิดนะคะ และที่นี่ก็คือ The Dior Gold House โชคดีค่ะ พวกเราจะมีโอกาสได้ดูอยู่นะคะ โดยการจองออนไลน์เข้าไปนะคะ ที่นี่ก็จะอยู่หลายปีทีเดียวค่ะ ไปชมกันนะคะ วันนี้มาพาพวกเราชม Dior Gold House แล้วก็อยากจะเชิญชวนพวกเรามาดูค่ะ งานศิลปะเหล่านี้อลังการน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เราพบกัน EP หน้าหมอตุลจะพาไปไหนนั้น รอชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ